ขี้เล่าร้านลาบสัญจรพาทัวร์ ร้านเก๊าบ่ะต๋ากบแก้มแดง ติดทางต่างระดับสี่แยกแม่กวง อันนี้นะ โอ้ ปืนเก๊าบ่ะต๋ากบ ตี้เปิ้นว่าแก้มแดงนี่ แก่นบ่าต๋ากบเนี่ยมันตกใส่ มันเลยแดงปะลึ่งนะกะเนาะ โอ้ มาถึง 5 โมงนี่เต็มฮ้าน คนเต็ม อด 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 ต้องฟั่งไปครับ เมนูแนะนำซี่โครงหมูย่าง ปะโถ บอกว่าเอาเกรียมนะครับ บ่ได้เอาไหม้เนอะ ย่างรวม หนึบหนึบหนับหนับ หนึบหนึบหนับหนับ แป้งนมย่าง จิ๊นส้มหมกกุ้งแช่น้ำปลา เยิ้มเยิ้ม ยั่วยั่วเยิ้มเยิ้ม และต้มแซ่บเอ็นหมู ปะโถ ใสครับ น้ำใสไหลเย็น เห็นแต่ผักกับพริก ผมต้องบอกนะครับว่ามาตี้ร้านนี้นะครับ ใจ๊เวลาพอสมควรเนอะ ประเภทแบบบัวขาวเนาะ ปุ้งปั้ง ปุ้งปั้ง โคมข้าม โคมข้ามนี่บ่ใจ้ เปิ้นฮ้องว่าต้องแนวคลาสสิกหน่อย มาอู้กั๋นไป เปิ้นค่อยๆ เสิร์ฟทีละอย่างสองอย่างนะครับ ผมบอกเลยเนอะ อาหารสำหรับร้านนี้นะ ต้องบอกว่าคนที่ไม่ค่อยชอบแนวออกหวานๆ เนี่ย มันบ่น่าจะใจ้แนวนี้นะ อ่ะ ลองคอ everybody โยก งบ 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 ลองคอ ลองคอ ไส้ย่าง ผมขอไม่จิ้มนะครับ เพราะว่า <laughs> น้ำจิ้มมันหวาน กิ๋นกับน้ำอารมณ์ดีมันบ่เปิงเนาะ คอหมูย่าง งึบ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  ใช้ได้นะ แต่ว่ามันติดหวานนะ อ่ะ จิ๊นส้มหมกพ่อง จิ๊นส้มหมกนี่คงจะเข้าท่าเข้าที ค่อยๆ ฉีกออกมานะ นี่ท็อปปิ้ง ท็อปปิ้ง ท็อปปิ้งนี่โรยนะ ทางตรงไม่ต้องอ้อม ถูกใจ โอ้ ต้มแซ่บเอ็นหมูนี่ผมบอกเลยนะ สั่งเป็นชั่วโมงเนอะ กว่าจะได้นะ ประมาณ 50 นาทีขึ้นไปครับ ประเภทสั่งปุ๊บมาปั๊บนี่มันบ่ใจ้นะ แต่ว่า โอ้ สมการรอคอย กิ๋นมันนึบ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  เหมือนเยลลี่ เยลลี่ เอามาตรงเมนูนี้ครับ เปิ้นมาเป็นแผ่นๆ นะ เรียงตามความสวยงามแล้ว แป้งนม ขอดมก่อนนะครับ นิ่มๆ นุ่มๆ เขาคือแป้งนม โอ้ย ละมุนลิ้น และนี่ครับ มาเมินเหลือเปิ้นเนี่ย ต้องบอกว่าซี่โครงหมูย่าง ไม้ต้องมีสามตีนครับ แล้วก็มีถุงมือ บ่าเดี่ยวนี้เปิ้นไปตี้ไหนก็ประเภทแง่นๆ นี่เปิ้นมีถุงมือเนาะ งึบ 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 ทอทอ ติดเขี้ยวดีขนาดอะ แต่ว่าต้องเสียเวลานะ รอเป็นชั่วโมงนะ ไอ้เมนูเนี่ยคงขายดีครับ เพราะมันกล่องพะเนินเทินทึกเลยอะ และตุ้งแช่ ตุ้งแช่ ตุ้งแช่ กุ้งแช่น้ำปลา อันนี้ผมชอบ บ่ต้องแกะนะ บ่ต้องแกะละฮู้เลยครับ แล้วก็เอามะระขี้นก โอ้โห ปวดกระพุ้งแก้ม น้ำราดคือดี น้ำราดคือดี อร่อย ถูกใจ ไม่เมา แต่ว่าไม่เหมือนเดิม โอ้โห เนี่ย มา 6 โมง กว่าจะได้กิ๋นครบเต็มโต๊ะเนี่ยนะ ปาไปชั่วโมงเกิ่งครับ สรุปรสชาติทั้งหมดทั้งมวล ผมติหน่อยเนาะ ตินะ ตินะ เพราะว่ามันหวานนะ ขอหักครึ่งคะแนน รสชาติไปที่ 4.5 เขียง สรุปเรื่องของการจัดการนี่นะ โอ้โห วอนบิน ยุงบินชุม ที่ผมเตรียมมาเลยครับ สเปรย์ยาฉีดกันยุงเนี่ย เกยมาเมื่อหลายปี๋ก่อนยังได้อย่างอั้นเลยครับ เรื่องของระบบการย่างเยื่องนี่ก็เต็มเตาครับ แต่อย่างว่าเนอะ มาก่อนได้นั่งหน้า มาช้าได้นั่งหลัง มาทีหลังมีหวังต้องยืน มาหลังกว่านั้นไม่ได้นั่งไม่ได้ยืน แล้วก็การรอคอยเนี่ยค่อนข้างเนิ่นนานนะ ประเภทถึงลูกถึงคนนี่คงยังบ่ใจ้ ผมให้คะแนนการจัดการอยู่ที่ 4 ส่วน 5 เขียง และเรื่องของราคา โอ้ มานี่ติ้วมาครับ ซี่โครงหมูย่างนี่นะ 70 บาท ย่างรวม 70 บาท แป้งนม 80 บาท จิ๊นส้ม 40 บาท กุ้งแช่น้ำปลา 95 บาท ต้มแซ่บเอ็นแก้ว 170 บาท เรื่องราคานี่ผมถึงบอกนะ โอ้ ราคานี่เป๋นราคาสกอร์สูงเนาะ สำหรับห้าคนนี่นะ มันปอไหวละ คนละสักประมาณ 100 100 ป๋าย สำหรับราคาผมให้อยู่ที่ 5 เขียง รวมทั้งหมดเป็น 13.5 เขียง มาเต๊อะ มันตึงลำ